Hot_Sport สวัสดีครับ วันเสาร์ที่ 9 เมษายน 2565 ศึกฟุตบอล Premier League อังกฤษ เอเวอร์ตันพบกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดบอลคู่นี้นะครับจะเตะกันที่สนามกีฬากูดิสันพาร์คเวลา 18:30 น.เป็นต้นไป ก่อนที่จะไปฟังบทวิเคราะห์กับทีมงานนะครับแอดก็มีกลุ่มสำหรับพูดคุยแลกเปลี่ยนทัศนะความคิดเกี่ยวกับฟุตบอลนะครับเพียงแค่ท่านคลิกที่ลิงก์นะครับใต้คลิปนี้ก็สามารถเข้าร่วมกลุ่มได้ฟรีๆเลยครับผมสภาพความพร้อมของเอเวอร์ตันทอฟฟี่สีน้ำเงินเอเวอร์ตันอยู่อันดับที่ 17 ของตาราง Premier League อังกฤษหลังจากที่แข่งขันไป 29 นัดพวกเขาชนะ 7 เสมอ 4 แพ้ 8 มีทั้งหมด 25 คะแนน โดยผลงาน 5 นัดหลังสุดแฟรงค์แลมพาร์ดพาทีมเก็บชัยชนะไปได้ 1 แพ้ 4 และในนัดล่าสุดได้บุกไปพ่ายเบิร์นลี่ด้วยสกอร์ 3-2 เมื่อ matchday ที่ผ่านมา ความพร้อมในเกมนี้นะครับแฟรงค์แลมพาร์ดยังคงต้องปวดหัวอย่างต่อเนื่องเมื่อลูกทีมได้รับบาดเจ็บหลายคนทั้งนาธานเพเตอร์สันโยรีมีนาดอนนี่ฟันเดอร์เบกทอมเดวี่อันเดโกเมสและอันดอสทาวสันแต่จะได้ไมเคิลคีนนะครับที่เพิ่งพ้นโทษแบนกลับมาใช้งานอีกครั้งเกมนี้แฟรงค์แลมพาร์ดกุนซือของทีมจะใช้แผน 4-4-2 จัดจอร์แดนพิกฟอร์ดเป็นผู้รักษาประตูแผงหลัง 4 คนมีเบนกอดฟี่เมสันโฮเกตไมเคิลคีนและเซมัตโคแมนกองกลางยังคงใช้งานอับดูลาเย่ดูกูเล่อัลลันแอนโทนีกอร์ดอนและแนวรุก 3 คนอเล็กซ์อีโวบีเดมาไลเกและลิชาลิสันสภาพความพร้อมของทีมเยือนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยู่อันดับที่ 7 ของตาราง Premier League หลังจากที่แข่งขันกันไป 30 นัดพวกเขาชนะ 14 เสมอ 9 และแพ้ 7 นัดมีทั้งหมด 51 คะแนนโดยผลงาน 5 นัดหลังสุดลาฟลังนิกพาทีมชนะ 2 นัดเสมอ 2 แพ้ 1 เกมล่าสุดในลีกพวกเขาเปิดบ้านนะครับเสมอกับเลสเตอร์ซิตี้ไปด้วยสกอร์ 1-1 เมื่อ matchday ที่ผ่านมาความพร้อมของทีมในเกมนี้ลาฟลังนิกจะได้ใช้งานคริสเตียโนโรนัลโดหลังจากที่มีอาการป่วยเล็กน้อยในนัดที่แล้วแต่ยังคงหมดสิทธิ์ใช้งานเอดิสันคาวานี่ที่ยังไม่หายจากอาการบาดเจ็บและยังต้องเช็คความฟิตของลุคชอแบ็กซ้ายคนสำคัญที่ได้รับบาดเจ็บในเกมล่าสุดจนต้องเปลี่ยนตัวออกคาดว่าลาฟลังนิกกุนซือของทีมจะมาในแผน 4-2-3-1 จัดทัพด้วยการส่งดาบิดเดเคอาเป็นผู้รักษาประตูเซนเตอร์ฮาฟ2คนแฮร์รี่แม็กไกวจับคู่กับลาฟาเอลวารานแบ็กขวาเดียโกดาโลและแบ็กซ้ายอเล็กซ์เตลิสด้านกลางปอลป็อกบาเฟสบูโน่เฟอร์นันเดสส่วนแนวรุกริมเส้นจะใช้งานเจดอนซานโชแอนโทนีเอเลนกากองหน้าเป้าได้คริสเตียโนโรนัลโดกลับมาล่าตะข่ายอีกครั้งและผลงาน 3 นัดล่าสุดของทั้งคู่ที่เคยพบกันนะครับนัดที่ 1 Premier League อังกฤษวันที่ 7 กุมภาพันธ์ปี 2021 นะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดบ้านเสมอกับเอเวอร์ตันด้วยสกอร์ 3-3 นัดที่ 2 วันที่ 7 สิงหาคมปี 2021 นัดกระชับมิตรนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดบ้านถล่มเอเวอร์ตันด้วยสกอร์ 4-0 และนัดที่ 3 นะครับวันที่ 2 ตุลาคมปี 2021 ศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดบ้านเสมอกับเอเวอร์ตัน1-1 ผลงาน 5 นัดหลังสุดของเจ้าบ้านเอเวอร์ตันนะครับลงเล่น 5 นัดเอเวอร์ตันชนะ 1 แพ้ 4 ผลงานนะครับของทีมเยือนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดลงเล่น 5 นัดชนะ 1 เสมอ 2 แพ้ 2 เจ้าถิ่นอย่างเอเวอร์ตันกำลังอยู่ในฟอร์มที่น่าเป็นห่วงแฟรงค์แลมพาร์ดพาทีมแพ้ถึง 4 เกมจาก 5 นัดหลังสุด อยู่ห่างโซนตกชั้นเพียง 1 คะแนนเท่านั้น และยังได้รับปัญหาในเรื่องของผู้เล่นตัวหลักบาดเจ็บด้วย ส่วนทางด้านทีมเยือนก็มีปัญหาไม่ต่างกันโดยฟอร์มการเล่นไม่คงเส้นคงวา และลาฟลังนิกก็ทำแต้มหลุดมือไปเยอะจนทำให้ทีมค่อนข้างตกไปอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบาก ในการแย่งตำแหน่ง top four ในซีซั่นนี้สำหรับทั้ง 2 ทีมหากวัดกันปอนด์ต่อปอนด์ในเวลานี้ทีมเยือนน่าจะดูดีกว่าในเรื่องของตัวผู้เล่นที่ค่อนข้างสมบูรณ์กว่านะครับแต่ไม่น่าจะเก็บ clean sheet ได้ในเกมนี้ โดยคิดว่าทั้ง 2 ทีมน่าจะมีสกอร์ และเป็นทีมเยือนที่จะเฉือนนะครับเอาชนะไปได้แบบหืดจับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่แพ้แน่นอนนะครับในเกมนี้และผลสกอร์ที่คาดในค่ำคืนนี้แอดขอฟันธงเอเวอร์ตัน1แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด2ฟันธงครับผม และเพื่อนๆเลยครับมีทัศนบอลนะครับที่แตกต่างจากแอดอย่างไรบ้าง สามารถแสดงความคิดเห็นใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ และก่อนจากกันในวันนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆและข่าวสารใหม่ๆจากพวกเราทีมงาน Hot_Sport ด้วยนะครับ และส่วนท่านใดที่สนใจเข้ากลุ่ม VIP ต้องการแลกเปลี่ยนทัศนะบอลนะครับสามารถคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ